สัญญากับประชาชนไว้ว่ายังไงก็รักษาสัจจะกับพี่น้องประชาชน เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้ตอบเข้าไปยังไง ก็รักษาสัจจะแบบนั้นมันก็จบแล้ว กว่าเยอะเลย สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ถามว่าแล้วเป็นขนาดนี้ พรรคก้าวไกลจะเอายังไง คุณพิธาจะเอายังไง ตัดสินใจง่ายนิดเดียว เอาหลักการมาเป็นที่ตั้ง คิดถึงประชาชนไว้ให้เยอะๆแล้วรักษาสัจจะ สัญญากับประชาชนไว้ว่ายังไง ก็รักษาสัจจะกับพี่น้องประชาชน เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้ มันจะยากตรงไหนแล้ว ตอนเวลาไทย PBS ก็สัมภาษณ์ก็ถามตอนดีเบตมาว่าจุดยืนการเมืองเป็นยังไงนโยบายเป็นยังไง ตอบเข้าไปยังไง ก็รักษาสัจจะแบบนั้นมันก็จบแล้ว มันจะยากวุ่นวายอะไรขนาดไหนถ้าคิดไม่ออกมาฟังเสียงประชาชนที่ท่านเคยหาเสียงไว้นี่แหละ ถ้ามันเวียนหัวมากคิดไม่ออกก็ฟังเสียงประชาชนที่อยู่ที่โอโซนนี่เป็นยังไงเอาไหนส่งเสียงให้ประชาชนให้นักการเมืองที่เขากำลังคิดไม่ออก
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ